เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเส้นใหญ่นะครับวันนี้เรากลับกันมาอยู่เกม DmC Devil May Cry part ที่ 10 กันแล้วนะครับ The Order นะฮะ The Part Key หรือเปล่า เราไปเล่นกันต่อเลยนะฮะเราได้อาวุธมาใหม่จาก EP ที่แล้วนะครับ The อะไรก็ไม่รู้ แต่ part ที่แล้วเสียงเดียนดังจัดซึ่งผมก็ยังไม่ได้ลดนะฮะ
They're not in yet. I gotta get to them first.
โอ้ สกัดจับ
Hang in there, guys. I'm on my way.
part นี้น่าจะไม่ได้สู้หรือเปล่าอาจจะเป็นการผจญอ้าวกลัวสู้แล้วแหละ คิวดันเต โอ้
Bring it in! Gather round!
นี่ไงโอ้ my god วู้ฮู้ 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 วิ เฮ้ยมันเฟี้ยวจัด มานี่
Let's go for a spin!
อัปเกรดแล้ว โอ้โห
And who are you, fucknut?
บูชเชอร์อ๋อบูชเชอร์น่าจะตัวดึงเหมือนกันหรือเปล่า เฮ้ย เข้ามา โอเค เอ้ย เอ้ย สายยากแต่เย็นนะก็มานี่ โอ้ยโอ้ย เอ้ย สู้ด้วยดาบธรรมดาก่อนนะ เออเออ มันยังไม่ค่อยแรงครับต้องรออัพ เอ้ย โอ้แต่มันเท่ว่ะไอ้อะอาวุธมันเท่จัดอะ Infect
Damn it. They're breaking in from Limbo too.
เอารู้แล้วอันนี้ไม่ต้องใช้นี่โจมตีแน่เลย นี่ไงเออแสดงว่าหลายๆแมปที่ต้องใช้ทางนี้ก็อย่างนี้แหละ หันกล้องดูก่อนไม่มีอะไรบอ ไป เพราะว่าไอ้หลายๆแมปที่ผมเปิดไม่ได้ก็ต้องใช้เนี่ยกลับไปเปิดนะฮะ โอเค
Where are you guys?
อือ เอาไม่ใช่ประตูฟาร์มนะ ต่อยแม่ง โอเค เรามาที่ไอเทมกันก่อนมันจะมี Ghost Orb นี่คือใช้เกิดนะ500โอเค อัปเกรดแล้วก็นี่เลยเตกิล่าไม่ใช่ Big Stick นี่ฮะ ไม่ใช่ว่ะ อันนี้คือกด Hold Y อ่ะฮะ อันนี้ in the air ออกมา in อ๋อโอ้ย โฮกด B ค้างเหรอแล้วปล่อย โอ้เชี่ยแม่งโหดจัด โอ้ยอันนี้ดีกว่า buy in ดีกว่าเออ ไม่รู้เป็นยังไงใช้ไปก่อน ฮะ มันไม่มีอะไรให้ผมทำเลยแค่เนี้ย มันจะง่ายเกินไปแล้วเพื่อน ไป โอ้โหเอ้ยเฮ้ย เชี่ย โอ้โหชิบหายเอ้ย มาเอาข้างบนครับ โหผ่านได้ปะเนี่ยไม่น่า restart checkpoint ได้ไหมเออ แป๊บนึงนะ เอา โอเคครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Damn it. They're breaking in from Limbo too.
อ่าฮะไอที่ผมอัพไปน่าจะใช้หมดแล้วโอเค อันนี้โอเคหน่อยโอเคครับ ที่ผมถึงก็ต้อง restart checkpoint ทุกคนคิดเอา อ่าฮะ ไป โอเค
Where are you guys?
อืม ข้างหน้าแหละไป นี่ไงครับโอ้ เออก็ยังดี คือมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะครับ ปึ๊บ ห้องนี้โอเคอ๋อเราเคลียร์ไปแล้วมันก็จะไม่มีให้นะ เอ้ยขาวดำเฉย
Hey, can you...
อ๋อก็บอกอยู่ว่า don't shoot
Cat!
ไอเวนตะไลนี่แม่งยิงไปซะแล้ว
Where are you?
อ๋อ ฮะ แม่งอย่างกับเดินผ่านได้ ย้อนหลังหน่อย โอเคตันครับ
The graffiti. Just keeping them out. Nice work, Cat. Hey!
ต้อง
Over here, Sawboy!
อุ้ยไอ้เหี้ย เต็มไป โอ้ย อืม อืม โอ้ยอ่ะ เอ้ยโห เข้าข้างหลังก็ไม่ได้ เอ้ยโอ้โห เอ้ยโอ้ยแน่ เออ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  นี่ไงน้อง เอ้ยโอ้โห ไม่พ้นไม่พ้น อืม โอ้โหยังจะโดนอีกเหรอ โอ้ยกูยังจะโดนอีกเหรอ เออ โอ้โหเอาแย่เหรอ ว้าย เอ้ย เออ อืม อืม เอาอีกแล้ว เอ้ยโอ้โหไม่พ้น สักครู่ครับกูจะแตก อืม อืม โอ้โห อืม คอมโบคอมต้อยอะไรของมึง เอ้ย อืม โอเค บูเศร้าโอเค
The female has locked the perimeter doors!
โหโคตรเหนื่อยอ่ะไอ้อะผมเล่นผมยังเกือบแตกเลยอ่ะ
Go! Remember, dead or alive, which means dead.
Cowards!
อือหือ
Another door! Ready? 3, 2, 1. Proceed!
Cat, are you there? Stay out of sight, you hear? I gotta get to her first.
โอเคครับ อืมเช็คเช็คเช็ค
Go again!
ฮะ
It's barricaded from the inside.
That's right, Cat. You keep him out.
She knows we're here. We need a demo squad here now!
ให้กูสู้กับอะไรอ่ะ เฮ้ย อืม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  โอ้ย นี่ ไอเด็กเป็ด อืม เฮ้ย โอเค L L B ตัว B อ๋อฮะพังแล้วยังไงต่อครับ อ๋อผมต้องไป
No, not now.
โอ้โห หืม อืม หูแตก ใจเย็นพี่ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย มัน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเกม ต้องใช้ครับ เอ้ยเอ้ยผมเกลียดที่สุดคือไอตัวไฮเฮลเนี่ยแหละ โอเค ใช้ God O ไปแล้วต้องซื้อเพิ่มนะเนี่ย ผมมาจากทางนู้นนะฮะซึ่งผมยังไม่ได้ไปฟาร์มต่อเลยในห้องนั้นแต่ไม่เป็นไรฮะ ทุกคนอย่าเพิ่ง หัวร้อนในความกากของผมนะผมก็หัวร้อนเหมือนกันนะฮะ ไม่เป็นตัวเดียวที่ผมไม่ค่อยอยากสู้ด้วยเพราะมันสู้ยากมาก
Cat, are you here?
อืม อ๋อขวาไหนซ้ายดี อะไร นะ
Get out! The place is overrun! Damn it! Can anybody hear me?
อ๋อ
This place is infected. I hope Cat's okay.
อืม โอเค ไปทางออกนะเดี๋ยวเราอันนี้น่าจะเป็นทางเดินฟาร์มก่อนนะ เออ อือฮึ ทางฟาร์มบอโอ้โอ้โห เอ้ย แล้วกูตีไม่โดนตรงไหนเนี่ย อ่ะ อ๋อต้องไปตีจากทางนู้น เจริญเนี่ยเหี้ย อ้าว ใครมาทางที่ผมมาเนี่ยแหละคือทางหลักนี่เรียบนี่ฮาเลยนะ โอเคเอาสองอันครับ โอ้นี่คือทางอันนี้คือทางไปต่อแน่นอนผมว่า โอเค ผมว่าอันนี้ยังไงก็คือทางไปต่อครับเนี่ยมีประตูให้ผมแล้ว เดี๋ยวผมยังไม่ไปอ่ะอ้าว เชี่ย restart checkpoint ได้ครับสักครู่นะทุกคน อ่ะ ไอเวยเนยทางอื่นไม่ได้ฟาร์มเลย
Hey, who you looking for, shithead?
โอ้ย อืม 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 อืมอืม อืม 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 อือ โอเค พอได้นัวพอได้นัว เนี่ยผมเสียดายอะผมไม่ได้ฟาร์มทางนั้นเลย
What was that?
ไอตัวเฮียนี่ผมเจอก่อนเพื่อนแหละ part ที่แล้วครับ
What are you smiling at?
หรือ part ก่อนวะ
It's on, bitch.
โอ้ย โอ้ย อืม อืม มาดิ อืม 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 โอ้ยโดน โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เออเออ ผมต้องยิงใช่ไหม เออ โอ้โห เอ้ย เอ้ยเอ้ย เออ เออ เอ้ยโอ้โหยากว่ะ อืม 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 อืม
Hey! Get back here!
แม่งหนึ่งในบอสไปไหน เหี้ย
What the hell was that?
ตึงจัด นะผมสู้ไม่ได้เลย
Cat! Cat!
Dante!
I'm here.
I don't know what to do.
Where's Virgil?
I don't know. He's probably in the server room, the octagon, but he might be trapped in limbo.
How do we get to him?
I don't know. I'm stuck in here.
Is there something I can do from Limbo to break you out? Think!
There may be a way. I'll guide you.
เอาผมออกไปโอเคจบครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับก็ไว้เจอกัน EP หน้า EP นี้ ซึมซึมงึมๆหน่อยว่าผมก็งงจัด แต่ก่อนจะไปอะไรยังไงผมก็ต้องมาดูก่อนครับว่าไอ้ combo คอมสร้อยเนี่ย บิ๊กสลิกนี่ตึกตึกปื๊ด อะ มันพุ่งไป ตึกปึ้งไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับ แต่ทอร์นาโดเนี่ยเฟี้ยวกว่าครับ ทอร์นาโดนี่แม่งเท่จริง กับบายอินเลเวลปุ๊บ ปรึนตุ้ม ระบายอันนี้ปุ๊บ เปรม โอเคถ้าผมจะเอาผมก็คงเอาทอร์นาโดเลเวล2ครับผมแล้วก็มาดูปืนเราก่อนนะฮะ เลนสโตม ยังครับ เลบิเลียนเนี่ยเฮ้ยยังเอาไม่ครบเลย In the air roulette String โอเคผมเอา string ให้ครบนะโอเคเจอกัน part หน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ